ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มารีวิวของฟรีนะครับผมฟีเจอร์เขียว booster ที่เป็นของฟรีนะก็คือ Artem Dovbyk นะครับผม Artem Dovbyk โอเค เป็นของคิโรนานะ ถ้าโลโก้อย่างนี้เปลี่ยนทีมก่อนแล้วกัน คิโรนาเหรอ ฟอร์มดีชิปเป่ง แต่ไม่สู้มาดริดแน่ <laughs> นะฮะโอเค ลาลิก้านะครับผม คิโรนาโอเค มา ของฟรีนะครับผมก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ปีนี้เนี่ยติดฟีเจอร์เขียวค่อนข้างบ่อยเพราะว่าคนไม่โคตรชอบ แล้วก็ฟอร์มดีจริงๆแหละนะครับผมนะต้องยอมต้องยอม โอเค อาร์เต็ม Dovbyk นะฮะมาเป็นหน้าเป้า สไตล์ goal poacher นะ97 รวม boost ก็ถือว่าเยอะนะฮะเกมรุก 88 ball control 79 เลี้ยงบอล 71 และบอลกับตัว 72 ส่งสั้นเหรอโอ้โห น้อย จบสกอร์ 94 โอ้โห คมนะ คมจัดเลยเนี่ยนะลูกโหม่ง 84 นะฮะ สปีด 84 สปีดต้น 77 พลังการยิง 92 แข็งแกร่ง 88อ่ะ มาทางแข็งแกร่งนะครับผม มาทางแข็งแกร่ง มาทางยิงแรง มาทางจบสกอร์คมๆนะต้องเล่นแบบไหน บางพลิกตัวแล้วก็ยิงประมาณนั้นนะโอเค สกิลมีสับขาหลอก มีโหม่ง มียิงลูกพุ่ง ยิงไกล ยิงท่ายาก ยิงโดยไม่ต้องจับบอล เล่นบอลจังหวะเดียว จุดโทษ ไล่บอล แล้วก็ลูกอากาศ เฮ้ย แจ๋วนะครับผม ลูกโหม่งแสดงว่าทำได้ดีนะ ลูกโหม่งแสดงว่าทำได้ค่อนข้างดี จับไปโหม่งเลยละกันนะอาร์เต็ม Dovbyk ก็อยู่นี่ 91 นะ ลูกโหม่ง โอเค ถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะนะครับผม โอเค ไป ลงสนามกันดีกว่านะสำหรับของฟรีอาร์เต็ม Dovbyk ไปฮะ ลุย โอเค ผม
Well, it is a nervous time, but these are positive nerves.
เกมแรก สำหรับอาร์เต็ม Dovbyk นะฮะ ดอบบิกตัวฟรีแจกตั้งแต่วันพฤหัสนู่นแหละ
The prospects are so great. The
นะ ตั้งแต่วันพฤหัสก็ถือว่าครบแล้วนะสำหรับ
potential, be it financial or reputational, is huge
3 คน ที่คนไม่ได้แจ้งไว้ว่าแจก
because success in this competition brings
3 คนก็จะ มี รูดิเกอร์นะครับผมโค พาเมอร์แล้วก็
so much. And the supporters are here to take it in for themselves and to drive the team on.
ดอบบิก นะไป ไป หาช่องถามว่าดีไหมถือว่าโอเคไม่ได้ดี
Truly,
มาก
this is crunch time.
จบสกอร์เนี่ยคมกริบนะตาม stat แต่พอลงสนามแล้วไม่รู้เป็นยัง ไง
Really is.
ดอบบิกฮะ อุ้ยไม่ถึง
And that's been intercepted.
ยังได้อยู่
And it's been taken.
ตึงเปรี้ย ที่ลุยดิอาร์นะดอบบิกวิ่งมาอย่างนี้ สั้นๆแทงทะลุช่องหลุดไหม
And it's De Bruyne. Looking for options for movement.
คือความเร็วเนี่ยไม่ได้มีเยอะสำหรับดอบบิกแต่เป็นเน้นทางแข็งแกร่งนะ
Sends it forward.
ลูกนี้ก็เลย
A lot of space here, a real opportunity.
เล่นยากไปหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้มีความเร็วขนาดนั้นด อบบิกขอวะ
Defence just weren't going to let him past.
ขอจ่ายสวย แทงสวยลูกนี้ยิงเบาๆโอ้โห
Oh, shooting chance!
ไม่เข้าเหรอโอ้โหนึกว่าจะตุงตะข่ายไปแล้วนะครับเพราะว่ามัน
Great build-up. It all deserved a better ending.
ยิงเบาๆ แต่
It didn't quite come off on this occasion, but it only needs A gentle tweak.
เล่น ทางได้อย่างดีเลยแต่ เฉียดเสาไปนิดนึง นะเฮ้ยได้ปะได้ว่ะนะได้ว่ะความคมเริ่มปรากฏ คือมันนิดเดียวจริงๆอะ เบล ลิงแฮมอะ
Forwards and with intent.
มี Dovbyk อยู่ข้างหน้า
If they want to counter, they could do with more speed.
ยังไม่ทันได้ส่งเลยเสียบอลซะละ
To hold on to the ball, but eventually he was squeezed that bit harder and the task became too much.
Dovbyk ครับผม มา ส้นมา เรียบร้อยออกข้างก่อนแล้วกัน ไป
I think he's got to be a little quicker in his distribution now and get others into the match.
เอา ได้แทงมาไม่ถึงนะครับผม แหม เกมนี้ตึงจริง
Cut it out.
ตึงเปรี้ย
Camavinga.
เบลลิงแฮมอะ Dovbyk ก็ไม่ถึง
There's the whistle for half-time.
เกมแรก 0-0 ตึงเปรี้ยนะครับผมโอกาส
Well, there it is, half-time. Not a bad watch by any means.
ได้บอลไม่ค่อยเยอะในเกมนี้
And the efforts of both sides have been good, but neither have been able to penetrate.
นะ โอ้โหเกมเป็นรองว่ะ เกมเป็นรองอะแต่ก็พอมีโอกาสได้ ยิงบ้างนะครับผมหนึ่งครั้ง
And so we reach the break,
แต่
and the game remains
เสียดายหลุดกรอบไปนิดนึง
goalless.
นะไป ต่อเกมครึ่งหลัง
An intriguing half, lacking only in goals.
นะเต็ม Dovbyk ถือว่าโอเค เลยว่ะ
The score 0-0.
โอเคเลยว่ะนะถึงจะได้บอลไม่เยอะก็จริงแต่ รูปทรงแล้วเนี่ย
And the action is back underway.
มันก็ดีแต่มันไม่ใช่สายความเร็วนะต้องเล่นแบบ
At least there's always a plus side to a scoreless half.
เน้นแบบ ต่อบอลเข้ากรอบแล้วก็ ยิงถ้าจะเน้น เลี้ยงใช้ความเร็ว
Defences are doing what they should, but it's going to take good imagination to break the deadlock here.
เนี่ยยาก เล่นอย่างนั้นนะยาก เนี่ย เดี๋ยวดีอาร์นะ
Diaz.
ปาดมา บอลไม่ค่อยถึง Dovbyk ด้วยนะแทงทะลุช่องไม่ถึงนะครับผมบอล
It's Bellingham. That's wonderful alertness.
ไม่ค่อยถึงจริงบอลไม่ค่อยถึง จริง
And out to say.
ทีเรียบร้อยฮะ
And it's De Bruyne.
ออกข้าง
Out to the left it goes.
มาให้เตโอ จะเปิดโหม่งสักหน่อย
Well seen. Saw that coming.
ยังไม่ได้นะฮะแต่ Dovbyk ก็โหม่งดีนะ มี skill ลูกกาอากาศนะ เตโอครับผม
It's come through and he's had a quick look inside.
เปิด เข้าใน Dovbyk ขึ้นโหม่ง โอ้โห
Massive leap!
เชี่ยจนเสา อีกนะครับผมลูก
Should really have made more of that.
นี้ โอ้โห
Yeah, it was really sharp.
โหม่ง กดลงพื้นอย่าง
That kind of delivery can play havoc with defences.
ดีเลยนะครับผม ชนเสาติดเซฟ โอ้โหน่าเสียดาย เรียบร้อยฮะไป เข้าใน เข้าไหนยิงก็ยิงลูกนี้เบานะสำหรับ
Chance to shoot!
Dovbyk
He's keen,
นะ โอ้ลูก โหม่ง ดีมากอะโหม่งลงกดพื้นดีมาก
determined to have his say. They're just lacking a cutting-edge, Peter, and while that's...
แต่ มันชน เสาอะ Dovbyk วิ่งโอ้โหล้ำหน้าปะวะ
Interesting ball.
เอ้ยไม่ล้ำ ไม่ล้ำไม่ล้ำแต่ความเร็วพอได้
He's beaten the offside trap.
ดึงเข้าใน แม่แต่ถ้าจะเลี้ยงเยอะ
De Bruyne.
เลี้ยงเยอะไม่อยากเลี้ยงเยอะ นะ โอ้ยเสียบอล Dovbyk พลิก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 มาได้ยิงไหมโอ้โห อุตส่าห์พลิกมาได้แล้วนะยังไม่ได้ยิงอะ เบลลิงแฮม มา Dovbyk เปิดออกข้างไม่สวยลืมไปว่าเปิดบอลจ่ายบอลเนี่ย
Played out to the right. You wonder if that's it now, but there may be...
ไม่ค่อยแม่น เท่าไหร่ นะ
Goes cross-field.
มาที่ ลุยดิอาร์ต Dovbyk คืนเตโอมาให้ลุยดิอาร์ตอุ้ยหลุด
Hernandez.
รอบนี้โอ้โหล้ำหน้าว่ะ
Offside that time.
เชี่ยคือเล่นกันดีต่อบอลกันดีแล้ว โอ้โหก็ล้ำเยอะอยู่ ล้ำเยอะอยู่โอ้โหแต่เกมนี้ก็ถือว่าเล่นดีนะแต่เสียดายโอกาสเนี่ยไม่เยอะแต่ตรงกรอบทุกลูกแต่เสียดายลูกแรกเนี่ยยิงหลุดกรอบไปนิดนึงน่าเสียดายน่าเสียดายนะครับผมน่าเสียดายฮะโอเค เอาล่ะแต่เกมนี้ถือว่าโอเคนะ โอเคกับผลงานถึงมันจะไม่ได้เร็วมากก็เถอะนะฮะแต่ด้วย อะไรหลายๆอย่างความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะพึ่งพาได้อยู่นะครับผมโอเค
Added time is up,
เกมได้ 0-0 ถือว่าไม่แย่
and there goes the whistle.
นะเกมนี้ถือว่าไม่แย่
A frustrating game for attackers on either side.
นะครับผมสำหรับดอบ บิ๊ก ถึงมันจะจ่ายไม่ดีความเร็วไม่ได้ยิงไม่ได้ในเกมนี้แต่
They hardly had a sniff. Defence is broadly in charge,
โอเคยอมรับ
and it has finished goalless.
ได้ได้ไป 6ในเกมนี้ ถือว่า เล่นไม่แย่
And this game was an extremely clean one.
นะครับผมโอ เค ต่อเกมที่ 2กันนะ
Not a single card has been...
ฮะไป โอเค
Well, here comes a crunch game.
เกมที่ 2 สำหรับ
So much depends on this.
อาร์เต็มดอบบิก นะของคิโรนา
Expectation
เกมแรกถือว่าโอเคถึงมันจะยังยิงไม่ได้ก็
and nerve. It is indeed a heady mix.
เถอะแต่รู้สึกว่าเล่นได้อยู่เล่นได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่
And expectations are rising and decibel levels are rising.
ถ้ามี boost ส่วนถ้าไม่มี boost เนี่ยผม ว่าอาจจะยากนิดนึง
The noise is quite something.
อาจจะยากนิดนึงนะมาไปแทงให้ดอฟบิวเกือบหลุด
You can feel what football means to the people in this part of the world.
ถ้าเป็นเดบรอยเทนะผมว่าหลุดแน่นะลูกเมื่อกี้เพราะช่อง ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควร
Well, if you did just miss it, we are...
เดบรอยฮะเดบรอยเดบ รอยมีคนวิ่ง
Well, he had a really good run at goal there, but the defence just weren't going to let him past.
ไหม ออกข้างก่อนละ กันลุยดิอาร์ต จ่ายติดตลอด นะ เย็นปะเป้ฮะ
Mbappe.
ดอบิกคืนมาเบลลิงแฮมให้ปะเป้
Mbappe has it in a wide position.
ถึง ปาดในมาก่อน จ่ายติด กันเยอะจังวะเกมนี้
And a play for a throw.
นะแต่พอเห็นช่องอยู่นะ พอเห็นช่องเห็นเวลอยู่นะ ดอบบิกมา
Camavinga.
มันก็โอ้โหติดอีกแล้วอะ
Well seen. Saw that come. He's going to be disappointed with that.
เดี๋ยวดักได้ แทงทะลุช่องนี่ไงถ้าเป็นเดบรอยหลุดแน่นอน นะครับผมโอ้จ่ายบอลคนละชั้นเลยวะเปจ่ายไม่หลุดเดบรอยช่องแคบนิดเดียวจ่าย หลุด
Now it's Neymar.
นะฮะ มาที่ลุยดิอาร์นะมีคนขอคือดับบิกนั่นเองไป
Diaz.
วิ่งไหมยังครับผมยังไม่แทงยังไม่แทงช่องยังไม่ใหญ่พอ
Bellingham.
ช่องยังไม่ใหญ่พอนะกลับไปก่อน มา พอมีช่องได้เล่นบ้างตอกส้นมาเบล ลิงแฮม
Chance to shoot now.
แทง ทะลุ
He's seen that early. Used a certain sixth sense.
จริงเบลลิงแฮมยิงได้นะจุดเมื่อกี้นะ ดับบิกฮะ มาฝั่งนี้ดีกว่า มาให้ลุยดิ อาร์ตมาอย่างนี้ย้อยเบาๆขึ้นมงโอ้โห
Out to the left.
นะเป็นเบลลิงแฮมสอด มาโมงแทนดอบ
Oh, they really should have been made to pay.
บิกนะครับผม จริงๆนะโอ้โหมันก็เกินเบลลิงแฮมนะแบบไหนสอดมาได้หมดจริงถ้าปล่อยให้ดอบบิกได้ยิงก็อาจจะเข้านะเมื่อกี้ โอเคมานะมาแต่ทำทางค่อนข้างสวยนะโอกาสยิงยังไม่ได้มีนะครับผมเกมนี้ ตักได้ เบลลิงแฮมแทงมาไม่ถึง
Oh, that's a...
บีกฮะฝากเดบรอย
De Bruyne.
ออกข้างหลังเขาแน่นว่ะนะไม่มีช่องจ่ายแบบดีๆเลยนะที่กับบาวิงก้าฮะ
Diaz. Camavinga.
ถึง Dovbyk ไหมอ้าวถึงพลิก
It could be
ยิงโอ้โหนี่ไงความคมที่ต้องการ นะได้บอลแล้วพลิกแล้วยิงเลยนะครับผมไม่ต้องไปเลี้ยงเยอะ
they
นี่มันต้องเล่นแบบนี้ถ้าสไตล์แบบไม่ใช่ความเร็วอะนะมันเป็นสไตล์แข็งแกร่งยิงแรงแล้วก็คมๆเนี่ยต้องเล่นแบบนี้จริงๆอะ
just cannot stop him.
แม่ ได้การปะ
Well, I think that defence there thought they were in good position and they had him where they wanted, yet somehow
เรียบร้อย ฮะ ดอบบีเอ้ยเดี๋ยวไป ลิเฮียมสิดอบบีอยู่ไหนวะเนี่ย หาก่อนเจอแล้ว
scoring position when it didn't seem on. It's really crafty business.
เป้จ่ายไม่ ค่อยสวยลูกนี้ มาที่เดบรอยเฮ้ย
Have their opener. It is a goal of real significance.
โล่งๆแต่อย่าไปนิดนึง
Yeah, get that clear.
โอเค
And the half-time whistle goes.
จบเกมครึ่งแรกนะครับผมยิงไป 1ลูก
Steady, solid, and for now, where they want to be.
นะแบบ ที่คิดไว้เลยนะ ครับผม
Just one goal, and they have it.
ลูกยิง แบบที่คิดไว้เลยก็คือได้บอล พลิกเข้าในแล้วก็ยิงเลยไม่ต้องเลี้ยงเยอะ
Good effort from both sides, but at half-time, it is 1-0.
แบบนี้เลยที่คิดไว้แล้วก็คมด้วยนะครับผม
Well, certainly pleased the fans and the players are definitely happy with that scoreline.
มา นะดังใจแล้ว ได้ดังใจ แล้วลูกแบบนี้แหละ ถ้ามาทรงเนี้ย
The question is now, can they protect it?
ต้องเล่นลูกแบบนี้ นะครับผมถ้าใช้ความเร็วเนี่ยผมว่าวิ่ง
Girona handing back the lead in a tight old game.
ไม่ไหว ไม่ได้เร็วขนาดนั้น นะก็ต้องเล่นแบบพลิกบอลบังบอลเพราะว่ามีความแข็งแกร่งนะเข้าขวายิงอย่างเงี้ยเพราะว่าคมนะ94ถือว่าคมนะครับผมมา
Half-time, 1-0.
ลุยกันต่อ เดอ
There's the start of the second half.
บรอยรอทิกหน่อยไม่หลุด
Girona carry.
เรียบร้อยฮะอุ้ยเตะลม ไปที
Squeeze that bit harder and the task became too much.
ไปเรื่องเงี้ยมะ จ่ายไม่ ถึงอีกแล้ว
I think he's others into the match.
เรียบร้อย Dovbyk ไป ออกข้างสวยๆ
Played out towards the right wing.
ไปถึ งเปิดตวัดขึ้นมง
Just deflected over the goal line for a corner.
ขึ้นมงอะได้มง แน่ๆแต่มันย้อนหลังนะเอ็มบัปเป้ โอกาสนานๆจะมาทีเฮ้ยได้เปิดมุมว่ะนะได้เปิดมุมก็ไปนะครับผม มันก็ไปสี ลูกสูตรลูกนี้ได้ยิงแต่ไม่ตรงกรอบ นะดับบิ๊ก
That's caused a worry. Neymar is offering an apologetic gesture of sorts.
ไปฮะ ไปแทงมา จะบอกโอ้ถึง
That just required a bit more oomph
ถึงก่อนก็จริงแต่ เอาบอลไม่อยู่นะ
to reach its target.
ไปฮะอุ้ยดับบิ๊กวิ่งจ่ายเลยไหม
Mbappe
กูจะล้ำหน้าว่ะ นะ
tries to crash through the challenge, but no.
เอาถึงเอ้า
He's got away.
ได้เหรอ ได้เหรอเดี๋ยวหาตัวเปิดก่อน
Mbappe.
ตัวเปิดไม่มีว่ะ นะ
Chavez really are showing all the necessary urgency, but it's potency they need.
ไปผมไป ฮะ แล้วบิ๊ก คืน แทงทะลุ ไม่ทะลุนะฮะ แล้วบิ๊กยกมาให้ลุยดิอาร์ต สวยๆ
Spread out to the left.
ถึงก่อนด้วยถึงก่อนด้วยปาดเข้าใน
Diaz. Swept in. Tries it.
โอ้โหมาทรงนี้อีกแล้วนะครับผม นี่แหละทรงที่ต้องการก็คือได้บอลพลิกแล้วเข้าขวาโหเหมือนที่คิดไว้เป๊ะเลยว่ะไม่หลุดเลย นะโอเคเกมได้2ลูกสบายๆนะแต่โอกาสเนี่ยใช้ไม่เปลืองนะเกมนี้
Tragic defending when a renowned finisher is ignored.
ใต้บอล พลิกแล้วยิงเนี่ย เข้า ตลอด 2ลูก 2 ครั้ง
It's how he built his reputation.
นะครับผมโอเค เจม
Consecutive changes here.
ไปฮะอุ้ยแทงทะลุ
Girona A two-goal cushion.
ช่องอย่างใหญ่จ่ายติดเฉย
Well, I think it's just a reward for their application.
เนี่ย โอเค
And there goes the final whistle.
2ลูกในเกมนี้นะครับผมสวยๆ Dovbyk นะตัวเบรกเลย
Girona can celebrate now. They have exactly what they craved.
นะมั่นใจ ว่าชนะได้
Your reflections then, Jim.
นะครับผม
From the manager's perspective, Peter, I don't think he could have asked for much more, but certainly result-wise.
ในเกมนี้โอเค ได้ไป 7.5 นะฮะ ก็ เป็นทรงที่คิดไว้
This is a game they wanted to win for so many reasons,
ไม่ผิดก็คือได้ บอลพลิกแล้วก็ยิงเพราะมันไม่ได้เน้นความเร็ว
and his players did a sterling job carrying out
ไม่ได้เน้นครองบอลอยู่ แล้วนะก็คือรีบยิงอ่ะ
the instructions.
ได้บอลปุ๊บ ก็คือรีบยิงนะครับผมแล้วโอกาสโหม่งเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะ
Thoroughly enjoyable. Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you.
โอกาสโหม่ง ค่อนข้างเยอะ นะเนี่ย ลูกนี้นะครับผม Dovbyk นะมันก็มาให้พลิก กองหลังเอาไม่อยู่ นะเข้าสกัดหนึ่งครั้งแต่ก็สกัดยังไม่ได้นะครับผมพลิกไปยิงได้ก็เรียบร้อยดีมันก็ไกลอยู่นะเนี่ย หนีมาได้หนึ่งคนแล้วก็ปังเรียบร้อยดีเสียบมุมเลย ลูกนี้ แล้วก็มีจังหวะลูกโหม่งลูกสูตรก็หลายๆจังหวะได้แต่ยังไม่ตรงกรอบ นะโอเค ถือว่าเล่นได้เลยสำหรับของฟรีลาลิก้านะครับผมจับลงอีเวนต์เนี่ยได้สบาย นะได้สบายโอเคลูดิอาร์นะ ปาดกลับมาสวยๆปรับเข้าขวาโอ้โหแต่บอลหนึ่งครั้งเข้าขวายิงสวยๆเลยฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะก็ถือว่าโหดอยู่นะยิงค่อนข้างคมเลยฮะประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's go.